<laughs> มันบ่หยอกกันแน่ <laughs> เรียกร้องความสนใจก็เป็นเลย แบ่ง มันบ่เล่นนำกูอะ ทางพุ่นแหมกูเครียดได้บ่เนี่ยกันบ่เล่นนำกูเครียด เครียด มันบ่ฮักกูเว้ย บุยเสยว่ะ เสยเตยเมื่อยเลย โอ้ย ยังบ่สนใจอีกฮักกันเสย บุย สนใจยังบ่สนใจกูอีก ปาดกูบ่เคยเรียกร้องความสนใจปานนี้เลยในชีวิต ครั้งแรกก็ได้พาหายากกูได้นี่ บุยฮักกันเฉย เฉย บุยหอมกัน รู้สึกว่าสิงกันโลด ยังบ่สนใจอีกกูก็จะเครียดอยู่จังซี่ล่ะ
ข้าวจ้าวมานี่เร็วข้าวจ้าวมานี่เร็ว
บ่ไปกูจิหูทวนลม ต้องย่างมาหากูเท่านั้น
เจ้าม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 านี่เดี๋ยวมารับด้วยมา
บ่
มามา
กูหูทวนลม ฮักกันคักๆฮักกันให้ตายโลด ฮักคักๆบ่คิดพ้อบ่ว่ายามมันปีนหลังคาแล้วมึงเดือดร้อนนำมันน่ะนะ ยังมาเศร้าอีก
มึงมันเหลียวเบิ่งหน้ากูคันมึงใส่กล่องมุมนี้มึงสิเห็นว่ามันเหลียวเบิ่งหน้า
เออกูรู้อยู่ แบ่ง มันบ่ฮักกูเว้ย พู้นน่ะ อู้ฟัดกันคัก ฟัดกันอย่างรุนแรง คักบ่เป็นหยังกูมีดูกอันเดียวกับพ่อเอาดูกตกเอา ดูกตก มาเก็บไปนะเก่งดูกตก เก่ง ย่างฟังกันกูเฮ็ดดูกตกย่างมาหากูแน่เร็วย่างบ่ย่างมาอีก
มึงบ่เห็นสายตามันมุมนี้นะมันอ่อนวอนกูคืออย่างนี้
เออกูรู้อยู่ ยังบ่มาเก็บดูกให้กูอีกดูกตกวะ ย่างมาหากูเร็วๆกูรอแล้วโอ้ยวางลงเออละ วางลงละย่างเออมาหากูมาหากู มาหากูบักนั่นอย่ามาดูกตกขอบคุณหลายๆเออดูกตกเออ
โอ้รักเจ้ารักเจ้ารักเจ้า
ฮักกูนะเก่งฮักกูเออให้มันอิจฉาเฮาบ้างบัดนี้ เออนั่งอยู่นั่นละมึงบัดนี้ ไปจังใดบัดนี้ เออโอ๊ยโอ๊ยมึงใจเย็นแห้งหลายโอ๊ย
มันเขาเจ้าอ่อนโยนบ่เป็นติ
บอกว่ายางของอีกเออ ฮักกูเก่งฮักกูเออหั่นล่ะให้มันอิจฉาบัดนี้ฮักกูให้มันอิจฉาเออหั่นล่ะฮักหอมหอมหอม
มึงก็อ่อนโยนให้ตัวอ่อนขึ้นมาในเป็นหยัง
หอม เบิ่งสิงตาหน่อยเบิ่งมันอยู่ มันอ้อมไปทางบุญละ สมน้ำหน้ามึงแน่บัดนี้คือเขาฮักกูอย่ามาใกล้เด้เขาฮักกู อย่ามาใกล้ รักผมมากเลยครับ เก่ง อย่ามาใกล้ <laughs> ปล่อยกูลงดูกตก เห็นบ่สุดท้ายก็ฮักกูคือเก่าดูกตกเอ้ย
กวนตีนบ่ค่อย
บ่ได้ดอกดูกกู เก่ง เอ้ย